ครับ มาสวนทุเรียนครับ มาตัดทุเรียน สวนย่าเด้อนี่ แม่ย่าลักตัดเลย แม่ย่าไปอยู่
หวานมาก
หวานมาก ไอ้ยก ยกดู ยกดู เจอ สวยงาม บรรยากาศดีเลยสวน วันหยุด แม่เฒ่าว่าสวนทุเรียนสุกแล้วก็เลยขี่รถมาเบิ่ง
นี่
สวนทุเรียน จักโลฮะ คิดว่าจักโล หมอนทองกันบ่
3-4 โลเนี่ย
หมอนทองครับ
หนักมาก ใช่ หมอนทอง
สวนทุเรียนนะครับ ของชัยภูมิครับ ได้กินแล้ว ปลูกเองกับมือ นี่กับมูซันคิง
กินคักๆ ได้สี่หน่วย เอาไปไว้ก่อน หนัก
บรรยากาศดี บรรยากาศดี สวยงามตามท้องเรื่อง ครับ สนใจก็กดติดตามเลยครับ อัปเดตเรื่อยๆ นะ